สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกวันกับถ้อยคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอคำว่า มองโลกให้เป็นสุข มองทุกข์ให้เป็นครู ถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำที่เพราะนะฮะแล้วก็เห็นภาพจากการพูดได้เลย เป็นถ้อยคำที่อ่านแล้วรู้สึกโลกมันกว้างดีเนาะ แล้วก็จิตใจเราก็เยือกเย็นไปในตัว แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายไปด้วยนะครับ ผู้เขียนเป็นระดับครูบาอาจารย์ในอดีตเนี่ย เชื่อว่าท่านมีจิตใจที่รังสรรค์ที่ดีมากๆเลยนะครับ ท่านได้ให้ถ้อยคำไว้ลักษณะแบบนี้ อาจารย์หน่องหรือผู้พูดเนี่ยจะชอบนะฮะเรื่องของการใช้ถ้อยคำนำเรื่องราวเหล่านี้มาขยายต่อแล้วก็มาสานนะฮะให้กลายเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนในสังคม การมองโลกให้เป็นสุขเนี่ยใช้ในการเตือนนะฮะใช้ในการบอกกล่าวให้กับทุกหน่วยงานได้อย่างดี มีผู้คนมากมายในหลายๆครั้งไม่มีครูไม่มีโค้ชไม่ได้ผ่านการอบรมฝึกฝนดำเนินชีวิตไปอย่างเหน็ดเหนื่อยนะฮะในสถานการณ์ปัจจุบันบางครั้งขาดคนคอยดูแลหรือคอยให้คำแนะนำทางด้านของแนวคิดจึงไม่มีวิธีคิดครับฉะนั้นการมองโลกให้เป็นสุขเนี่ยมันโอ้โหมันเป็นคำที่ใหญ่เป็นคำที่กว้างแล้วมันก็ได้ประโยชน์ดีมากๆเลยเรามองไปมุมไหนอะเราเห็นสุขหรือทุกข์ล่ะมันอยู่ที่วิธีคิดของเราเลยนะฮะมองโลกให้เป็นสุขเห็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีคุณค่าอยู่ในจุดนั้นมันมีเรื่องราวน่าค้นหามันมีเรื่องราวที่ทรงคุณค่ามีคุณธรรมนะครับมันเกิดการท้าทายมันให้ประสบการณ์มันส่งมอบบทเรียนโอ้โหมีวิธีมองแบบนี้ยอดเยี่ยมเลยฮะต่อมามองทุกข์ให้เป็นครูครับฉะนั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันไม่ได้ยิ่งจีรังหรือยั่งยืนมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเนาะมันจะทุกข์สักแค่ไหนนะฮะร้องไห้ให้ปางตายสุดท้ายน้ำตาก็ต้องแห้งแล้วมันก็ต้องหยุดร้องสะอึกสะอื้นยังไงก็แล้วแต่การมองทุกข์ให้เป็นครูก็คือว่ายิ่งเรามีครูเยอะเท่าไหร่นั่นหมายถึงว่าเราเจอบทเรียนของชีวิตเยอะมากทีเดียวประสบการณ์เราจะแข็งแกร่งนะฮะภูมิต้านทานเราจะแข็งแรงเห็นอะไรที่คิดว่าเป็นทุกข์ใช่ไหมครับปรับจากทุกข์ให้กลายเป็นครูเฮ้ยเขาเป็นครูสอนเรานะเยี่ยมเลยนะครับพอเรามีจิตที่คิดแบบนี้ใช่ไหมครับเราก็จะเกิดความทะนงตนในสิ่งที่ถูกต้องก้าวเดินต่อได้อย่างแข็งแกร่งและแข็งแรงไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะครับเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปผ่อนคลายนะฮะฉะนั้นทุกท่านครับวันนี้ขอให้เรานั้นมีแต่ความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตมองโลกให้เป็นสุขมองทุกข์ให้เป็นครูอย่างสนุกสนานเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับ